สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น EP สามร้อยห้าสิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ Luna Classic นะ ก็กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ หรือ Binance นะ ก็ยังคงให้การสนับสนุนถึงแม้ว่าราคาของ Luna Classic ยังร่วงต่อเนื่อง จาก ซี อี โอ คนเก่าอย่างฉางพิงเจ้าจนมา ซี อี โอ คนใหม่นะก็ยังให้การสนับสนุน Luna Classic ยังต่อเนื่องยังมีการ burn การเผามีการจัดอะไรมากมายนะ รวมถึงชุมชนและอื่นๆด้วยนะ แต่อันดับหนึ่งก็คงยังเป็น Binance ให้การสนับสนุนอยู่นะ มาดูราคาของ Luna Classic ตอนณตอนนี้นะ เรามาดูในรอบปีนี้กันละกันพูดถึงปีนี้นะ ปีนี้ก่อนเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Luna Classic เนี่ยดีดขึ้นครั้งหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ร่วงยาวร่วงยาวแล้วก็มาดีอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าขึ้นมากนะถ้าเทียบกับ เอ่อ พี อี พี อี หรือเทียบกับชิบะอินุก็แทบจะไม่ไปไหนแล้วตอนนี้ก็ร่วงเหมือนต่ำกว่าราคาที่อยู่ในเกณฑ์ซะอีกนะ อ่า volume ต่ำมากเพราะจุ่ม <laughs> volume มีเพียง สิบเจ็ด ล้านนะ แต่ว่ามีการ burn การเผายังต่อเนื่อง แต่ว่าราคามันก็ยังคงไม่ลดนะ แต่ว่า Binance ก็ยังคงให้การสนับสนุนนะอ่า Terra Classic นะ หรือตัวย่อก็ Luna Classic LUNC นะได้การสนับสนุนอย่าง Binance หรือกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งต่อเนื่องในการเผาและ burn ตามปกติในทุกเดือนวันแรกของ Binance จะตัดสินใจนะ เพิ่มเดิมพันนะชั่วคราวในการ burn เหรียญนะ การเผาเหรียญนั่นเองในฐานะผู้ให้การสนับสนุนแลเบอร์หนึ่งหนึ่งเลยนะ หรือเบอร์ต้นๆนะจากบล็อกเชนที่ระบุไว้ของ Terra นะ Binance ได้การเผาเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่นเก้าพัน เหรียญนะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากนั้น Luna Classic เดี๋ยวก็ถูกเผาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผู้นำตลาด แห่งนี้ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าจุดเก้า หมื่นล้าน ก็ถือว่ายังคงให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะ และอีกอย่างก็อาจจะเป็นเจ้ามือเบอร์หนึ่งด้วยนะ Binance นะ เป็นเจ้ามือหลายๆเหรียญเหมือนกันนะ หลังการเผาเพิ่มเติม Binance ก็ยังมีส่วนร่วมรับผิดชอบนะ ในการเผาเหรียญอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมี โดยรวมก็ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านเหรียญนะ เวลาที่เผยแพร่ในขณะนี้ในชุมชน Terra Classic ยังมีการเผาอย่างต่อเนื่องนะ อ่า ให้การสนับสนุนที่โดดเด่นนะ ทั้ง Terraform Finance และ Terra Casino ไม่รู้เรียกถูกแล้ว โดยรวมก็จะเป็นเครือข่าย Terra Classic ช่วยการเผา แล้วก็ยังมีการสนับสนุน แล้วก็รวมถึงสร้างกฎชุมชนหลายๆอื่นนะ ในการหมุนเวียนของเหรียญก็ยังอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ กี่กี่เท่าไหร่นะอันนี้พันหมื่นแสนล้านห้าพันล้านล้านนะ อ่าหรือนะความคาดหวังของการ อีเทอร์ อี ที เอฟ ได้หรือไม่ก็ ก็มีหลายๆตัวก็คือตอนนี้ก็ยังอีกตัวหนึ่งที่ยังนิ่งอยู่ในขณะที่ชุมชนเอาคอยกันหลายๆตัวก็ยังรอการ อนุมัติ อี ที เอฟ ก็เหมือนจะทำให้ตลาดมีความแบบ มั่นคงมากขึ้นนะ ก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมา Luna Classic ก็ลดลงใน ยี่สิบแปด ชั่วโมงลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเหมือนราคาต่ำมากๆในตอนนี้นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าราคาจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามันก็ใกล้ถึงขึ้นรอบใหญ่แต่ Luna Classic ก็ยังนิ่งอยู่แต่ก็ได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจาก Binance แล้วก็ชุมชนขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร Bitkub Exchange เว็บไซต์คริปโตอันดับหนึ่งไทย Binance ไทย Binance Gift นะสองอันนี้ก็ถูกกฎหมายรองรับจากกลตเว็บไซต์คริปโตอันดับหนึ่งโลกเว็บไซต์คริปโตอันดับสองโลกขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย